ใส่อยู่นี่
ค่อยเขียนก็ได้ดอก อย่าว่าต้องเขียนเร็วก็ได้ดอก
เป็นจั่งใดยายน้อย ร้านนี้แซ่บบ่
ถ้าได้ซิมจักคำอยู่
เอา กินแหน่ โอ้ ตาแซ่บบ่พุ้นน่ะ ใส่หลายๆ โลดนะ น้ำมันก็สิแซ่บน่ะ แม่ข่อยงามเด้นี่ กำลังมีความรักนะ
โอ้ย โอ้ย ก็เว้าไปซื่อๆ
เอา กำลังมีความรักกับผู้งาม
บ่ปรุงหยังก็ได้มันบ่นี่
อ้าว บ่ต้องปรุงดอก อมยิ้มพร้อมเลยเด้
เอาผ้ามาเบล
นี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ ซิมเบิ่งดูสิได้ อันนี้บอกว่าแซ่บบ่แซ่บแค่นั้นแหละ ร้านนี้ซื้อมาจากส่องดาวพี่น้อง คันซื้อ คันกินใส่ถ้วยคือได้หลายได้หลาย คันเอาใส่ถุงคือส่งได้น้อยๆ แซ่บปะ
แซ่บแล้วลูกชิ้นน้ำทั้งชิ้นเลย
อ้าว
กินก็บ่ลง ตีมัน
ว่าวุ้นเส้นเนาะ
ก็แซ่บคือกัน
นี่ไง
แซ่บอยู่
เออ บ่ต้องปรุง
จาง
เอ้า คือว่าแนวนั้น
กินจางไว้ก่อน จางค่อยๆ กิน
กินน้ำเบิดเด้อ อุตส่าห์ลูกพาไปซื้อ
กินไปกินมาเข้มค่ะ
เอ้า เพิ่นว่าจาง
เข้มแล้ว เข้มตอนพักก็
ใหญ่ ตกลงจางหรือเข้ม แซ่บบ่บัด ฮะ
เฮ็ดกินแมงหา ตามตาย
โอเค โอเค <laughs> โอเคจริง